สวัสดีค่ะ พบกับ Channel ZoneGus LifeOnTheWorld สัตว์เลี้ยงของคุณนั้นได้รับความรักและความห่วงใยจากคุณมากน้อยแค่ไหนกันคะ ทุกวันนี้เราอาจจะมีสัตว์เลี้ยงเอาไว้เพื่อคลายเหงา เพื่อให้เป็นเพื่อนในยามที่เราต้องการใครสักคนสำหรับสัตว์เลี้ยงแล้ว พวกมันรักและซื่อสัตย์ต่อผู้เป็นเจ้าของอยู่เสมอ ยิ่งกับสัตว์เลี้ยงที่มีความฉลาดด้วยแล้วก็ พวกมันจะจดจำเจ้านายอันเป็นที่รักของมันไปตลอดชีวิต ในคลิปนี้นะคะแอดมีเรื่องราวดีๆของการช่วยเหลือสัตว์ ที่จะทำให้คุณได้รับรู้ว่าท่ามกลางสภาพแวดล้อมอันเลวร้าย อย่างน้อยๆ ก็ยังมีผู้มีจิตใจที่เมตตา คอยหยิบยื่นสิ่งดีๆ ให้แก่กันเสมอ ลองไปชมกันนะคะว่าจะมีเรื่องราวอะไรมาฝากกันบ้างค่ะ เรื่องราวของสุนัขพิทบูลเพศเมียที่น่าสงสาร มันนะคะถูกเจ้าของที่มันรักนำมาทิ้งอย่างไม่ใยดี มันถูกทิ้งเอาไว้ที่สวนผลไม้ที่มีพื้นที่กว้างใหญ่ ห่างไกลจากผู้คน ทุกๆวันมันมักจะมานั่งรอเจ้านายของมันอยู่ที่ริมถนนอยู่เสมอ ซึ่งพอตกกลางคืนนะคะ มันก็จะไปหาที่หลบนอนอยู่ใต้แผงโซลาร์เซลล์ในสวน ถึงแม้ว่ามันจะมีผู้คนที่มีจิตใจเมตตา มาคอยดูแลให้ข้าวให้น้ำเป็นอย่างดี แต่ทว่ามันนะคะก็หวาดกลัวมนุษย์ และไม่กล้าที่จะเข้าใกล้ หรือให้ใครสัมผัส ซึ่งเมื่อย่างเข้าหน้าหนาว หลายคนนะคะก็เป็นกังวลว่ามันจะต้องอยู่ยังไง ในสภาพอากาศที่หนาวเย็น ท่ามกลางสวนผลไม้ที่แทบจะไม่มีที่ให้มันหลบกำบังเพื่อคลายหนาว พวกเขาจึงได้เผยแพร่เรื่องราวของมันออกไปทางโซเชียลมีเดียเพื่อขอความช่วยเหลือ ทางศูนย์ช่วยเหลือสัตว์นะคะ อย่าง Surfer Place Rescue ก็ได้อาสาที่จะเข้ามาช่วยเหลือสุนัขที่น่าสงสารตัวนี้ คนที่พบเห็นมันครั้งแรกเล่าว่ามันนะคะถูกนำมาทิ้งเอาไว้ที่นี่เป็นเวลากว่า1ปีมาแล้ว ซึ่งในตอนนั้นมันดูเหมือนกับแม่หมาหลังคลอด ซึ่งคาดว่าเธอน่าจะให้กำเนิดลูกน้อยเสร็จ หลังจากนั้นเจ้าของก็นำมันมาทิ้ง สุนัขพิทบูลที่น่าสงสารใช้ชีวิตด้วยความหวาดระแวง ท่ามกลางสถานที่ที่ไม่คุ้นเคย มันหวาดระแวงมนุษย์ และไม่ยอมเชื่อใจใครง่ายๆ ทางศูนย์ช่วยเหลือต้องใช้เวลากว่า 4 เดือน ในการแวะมาเยี่ยมและให้อาหารมันเป็นประจำทุกวัน วันแล้ววันเล่าจนกระทั่งเจ้าหมาน้อยที่หวาดระแวงก็เริ่มไว้ใจ มันนะคะเริ่มหยอกล้อ วิ่งเล่นไปมาอย่างสนุกสนาน และเริ่มวิ่งตามพวกเขาจนในที่สุดมันก็ได้รับความช่วยเหลือ พี่บูที่น่าสงสารได้ถูกนำตัวไปฟื้นฟูสภาพจิตใจที่ศูนย์ช่วยเหลือสัตว์ หมาน้อยที่ถูกมนุษย์ใจร้ายทอดทิ้ง และต้องใช้ชีวิตอย่างลำพังมานานถึง 15 เดือน ตอนนี้มันกลับมามีสภาพจิตใจที่ดีมากขึ้น ซึ่งก็ต้องขอบคุณศูนย์ช่วยเหลือสัตว์ที่ได้เอาใจใส่มันเป็นอย่างดี จนทำให้มันกลับมามีชีวิตชีวาได้อย่างที่เห็นเนี่ยแหละค่ะ เห็นแล้วอดที่จะยิ้มตามไม่ได้เลยจริงๆนะคะ ด้วยความรักของผู้เป็นแม่ แม้ว่าตัวเองจะต้องเจ็บปวดแค่ไหน เพื่อให้ลูกน้อยได้มีชีวิตรอดอยู่ต่อไปแล้ว พวกเขาก็ต้องอดทน เรื่องราวนะคะของแม่แมวจรที่อาศัยอยู่บนเกาะแห่งหนึ่งในเกาหลีใต้ สภาพร่างกายของมันนั้นเต็มไปด้วยอวนหาปลาของชาวประมงที่รัดติดตัวเอาไว้อย่างแน่นหนา ซ้ำร้ายนะคะอวนดังกล่าวยังลากลูกของมันติดพ่วงมาด้วย และคอยส่งเสียงร้องด้วยความเจ็บปวด ซึ่งทำให้ชาวบ้านในแถบนั้นทนเห็นภาพที่น่าสงสารของแมวสองแม่ลูกคู่นี้ไม่ไหว จึงได้แจ้งนะคะไปยังทางอาสาสมัครช่วยเหลือสัตว์ให้เข้ามาทำการช่วยเหลือ เมื่อทีมช่วยเหลือมาถึง และสืบรู้ที่อยู่ของลูกน้อยที่เหลือของมัน พวกเขาก็ได้วางกับดักเพื่อจับแม่แมวจนในที่สุดพวกเขาก็ทำสำเร็จและรีบนำแม่แมวนะคะและลูกแมวไปหาสัตวแพทย์ในทันที โชคดีมากเลยนะคะที่ชาวบ้านได้แจ้งทีมช่วยเหลือได้อย่างรวดเร็วทำให้ลูกแมวน้อยได้รับบาดเจ็บที่คอเพียงแค่เล็กน้อยเท่านั้น ส่วนแม่แมวเองนะคะก็อาการไม่หนักมาก ซึ่งคุณหมอบอกว่าเธอดูแลลูกน้อยทุกตัวของเธอเป็นอย่างดี แถมพวกมันนะคะยังมีสุขภาพที่ดีอีกด้วย ทั้งๆที่ตัวของมันนั้นต้องทนทุกข์ทรมานกับอวนที่รัดแน่นที่คอและตัวของมัน เรียกได้ว่านี่คือความรักของผู้เป็นแม่ ที่ถึงแม้ว่าตัวเองจะต้องเจ็บปวด แต่มันก็ไม่เคยคิดที่จะทิ้งลูกน้อยไปไหน แม้แต่วินาทีเดียว ช่างเป็นความรักที่เกินบรรยายจริงๆนะคะ จากเรื่องราวเศร้าปนซึ้ง แอดนะคะจะพาไปพบกับเรื่องราวมิตรภาพสุดน่ารักกันบ้างดีกว่าค่ะสำหรับสุนัขอย่างเจ้าโกลเด้นแล้ว เรียกได้ว่ามันเป็นน้องหมาที่ทั้งใจดี ฉลาด แสนรู้ และขี้เล่นมากๆ เรื่องราวนะคะของเจ้าหมาโกลเด้นตัวหนึ่งที่เจ้านายนั้นมักจะพามันออกไปนั่งรถ และปล่อยให้มันนะคะไปวิ่งเล่นตามใจชอบอยู่เสมอ แต่ทว่าวันนี้มันไม่ได้กลับมามือเปล่า มันนะคะคาบน้องแมวเหมียวตัวน้อยกลับมาด้วย แม้ว่าภาพที่เห็นอาจจะทำให้หลายคนตกใจนึกว่าเจ้าโกลเด้นกำลังจะทำร้ายน้องแมวน้อย เพราะปกติแล้วน้องหมากับแมวนั้นก็จะไม่ค่อยถูกกันสักเท่าไหร่ใช่ไหมล่ะคะ แต่ถ้าว่าเจ้าหมาน้อยมันกลับคาบเจ้าแมวเหมียวกลับไปที่รถ และคอยปกป้องไม่ยอมให้ห่างไปไหนเลยล่ะค่ะ ไม่ว่าจะตอนกินข้าว ตอนนอน หรือแม้กระทั่งตอนอาบน้ำ มันก็คอยคาบน้องเหมียวไปด้วยกับมันเสมอ เรียกได้ว่าคอยดูแลเอาใจใส่น้องเหมียวเป็นอย่างดีเลยทีเดียว ซึ่งนับว่าโชคดีของน้องเหมียวจรตัวนี้มากเลยนะคะ ที่ได้ทั้งพ่อ พี่ชายที่แสนดี แถมยังได้ทาสเป็นมนุษย์เพิ่มมาอีกคนด้วยล่ะค่ะ ไม่ใช่ว่าแกไปคาบลูกแมวที่เขาเลี้ยงมานะเจ้าโกลเด้น เรื่องราวของแม่หมาจรผู้พิการสู้ชีวิตที่ตลอดทั้งชีวิตของมันนั้นไม่เคยได้สัมผัสกับคำว่าความสุขที่แท้จริง เรื่องราวนะคะสุดรันทดเรื่องนี้ได้ถูกเผยแพร่ลงบน Facebook ส่วนตัวของคุณแหม่มสุนิสาซึ่งคุณแหม่มได้โพสต์ภาพของสุนัขสามขาที่กำลังคาบลูกน้อยอยู่ในปากพร้อมเขียนข้อความบรรยายถึงความสงสารจับใจแม่หมาพิการที่มีเพียงแค่สามขากับปากที่คาบลูกน้อยที่กำลังข้ามผ่านถนนที่อันตรายเพื่อหาที่ที่ปลอดภัยให้กับลูกน้อยของมันคุณสุนิสานะคะเล่าว่าแม่ด้วนตัวนี้เธอเห็นมันมาตั้งแต่เธอย้ายมาอยู่ที่สุพรรณบุรีก็เกือบ9ปีเต็มซึ่งก่อนหน้านี้เธอเองไม่ได้สังเกตการใช้ชีวิตของมันสักเท่าไหร่แต่เธอนะคะสังเกตเห็นว่าแม่ด้วนจะคลอดลูกเกือบทุกปีแต่ก็ไม่รู้ว่าลูกของมันนั้นก่อนหน้านี้จะเป็นตายร้ายดียังไงแต่ภาพที่ทำให้เธออดสงสารแม่ด้วนจับใจนั่นก็คือภาพที่แม่ด้วนพยายามคาบลูกน้อยที่จ้ำม่ำของมันข้ามถนนที่สุดแสนอันตรายด้วยขาเพียงแค่3ขามีหนำซ้ำขาที่พิการยังเป็นขาหน้าทำให้มันนะคะทรงตัวได้ลำบากแต่ทว่าด้วนก็ไม่ย่อท้อพยายามที่จะคาบลูกทีละตัวทีละตัวไปหลบยังที่ปลอดภัยซึ่งเป็นป่านะคะที่อยู่อีกฟากของถนนได้สำเร็จจนในที่สุดลูกหมาทั้ง5ตัวของด้วนก็ปลอดภัยทันทีนะคะที่คุณแหม่มโพสต์เรื่องราวของแม่ด้วนลงเฟซบุ๊กส่วนตัวของเธอทำให้ได้รับความสนใจจากผู้คนเป็นจำนวนมากและต่างนะคะก็ช่วยกันพยายามแชร์โพสต์ของเธอเพื่อที่จะช่วยเหลือแม่ด้วนจนตอนนี้ทุกตัวได้บ้านที่อบอุ่นและก็ปลอดภัยแม่ด้วนที่ต้องระหกระเหเร่ร่อนมานานนับ10ปีตอนนี้ด้วนจะได้ย้ายไปอยู่กับครอบครัวที่พร้อมจะอุปการะและเลี้ยงดูแม่ด้วนด้วยความรักไปจนตลอดชีวิตของมันอีกทั้งลูกน้อยนะคะของแม่ด้วนทั้ง5ตัวก็ได้ผู้มีจิตใจเมตตารับไปเลี้ยงดูด้วยเช่นกันเรียกได้ว่าต้องขอขอบคุณคุณแหม่มสุนิสามากๆเลยนะคะที่ทำให้เรื่องราวของหมาจรสามขาที่น่าสงสารที่ไม่เคยได้สัมผัสกับคำว่าครอบครัวที่อบอุ่นให้ด้วนได้ใช้ชีวิตในช่วงบั้นปลายด้วยความสุขตลอดไปเห็นแบบนี้แล้วรู้สึกอบอุ่นใจมากเลยนะคะ รู้ไหมคะว่าสัตว์เลี้ยงของคุณจะรู้สึกเจ็บปวดและเสียใจมากแค่ไหนเมื่อมันถูกคนที่มันรักและเชื่อใจทอดทิ้ง เรื่องราวของสุนัขที่น่าสงสารตัวหนึ่งที่ถูกล่ามโซ่ทิ้งเอาไว้กับม้านั่งในสวนสาธารณะแห่งหนึ่งในประเทศเม็กซิโกข้างๆหมาน้อยนะคะมีกระดาษที่เขียนข้อความเอาไว้ว่าสวัสดีผมชื่อแม็กผมอยากจะขอร้องให้คุณรับเลี้ยงน้องหมาที่น่ารักตัวนี้ได้โปรดดูแลเขาให้ดีมันเจ็บปวดมากสำหรับผมที่จะต้องทิ้งน้องหมาเอาไว้ที่นี่แต่ผมจำเป็นจริงๆเพราะครอบครัวของผมเคยทำร้ายเขาและทุกครั้งที่เขาถูกทำร้ายก็ทำให้ผมรู้สึกเจ็บปวดมากเสมอและหากว่าคุณได้อ่านข้อความนี้และหัวใจของคุณนั้นกำลังอ่อนไหว ได้โปรดรับเลี้ยงและดูแลเขาให้ดี แต่หากว่าคุณไม่สะดวกที่จะรับเลี้ยง รบกวนคุณวางกระดาษแผ่นนี้เอาไว้ที่เดิม เพื่อให้ใครสักคนที่พร้อมได้มีโอกาสอ่านข้อความนี้ด้วย ขอบคุณ หมาน้อยนะคะ ยังไม่รู้ตัวว่ามันนั้นได้ถูกทอดทิ้งจากเจ้านายอันเป็นที่รัก มันยังคงนั่งรอเจ้านายที่รักกลับมา แต่ทว่ารอเท่าไหร่ก็ยังไม่เห็นแม้แต่เงา หมาน้อยเริ่มทำหน้าเศร้า ค่อยๆขดตัวด้วยความกังวล มันเริ่มรู้สึกสับสนและหวาดกลัว นับว่าโชคดีนะคะ ที่มีพลเมืองดีผ่านมาพบเข้า และเมื่อเขาได้อ่านข้อความข้างๆหมาน้อย เขาก็ตัดสินใจที่จะแจ้งไปยังศูนย์พักพิงสัตว์ท้องถิ่น เพื่อให้การช่วยเหลือ เมื่อเจ้าหน้าที่มาถึง ด้วยสภาพจิตใจที่บอบช้ำทำให้น้องหมาหวาดระแวงคนแปลกหน้า และจ้องที่จะขู่และทำร้ายใครก็ตามที่เข้าใกล้มัน เจ้าหน้าที่นะคะพยายามทำทุกวิถีทางเพื่อให้หมาน้อยเชื่อใจจนในที่สุดมันก็เริ่มมีท่าทีอ่อนลง และเมื่อได้จังหวะ พวกเขาก็รีบอุ้มมันขึ้นรถ และนำไปฟื้นฟูสภาพจิตใจที่ศูนย์พักพิง และเพื่อเป็นการเริ่มต้นชีวิตใหม่ และช่วยให้แม็กลืมเรื่องราวเลวร้ายในอดีต พวกเขาจึงได้ทำการเปลี่ยนชื่อใหม่ให้กับมันว่าบอสตัน เจ้าบอสตันใช้ระยะเวลาเพียงแค่1สัปดาห์ มันก็เริ่มเปิดใจให้กับมนุษย์อีกครั้ง มันกลายเป็นน้องหมาคนละตัวกับตอนที่เจอกันครั้งแรก มันเป็นมิตร มีความมั่นใจ ขี้เล่น และเป็นที่รักของทุกคน มีผู้คนจำนวนมากที่ทราบเรื่องราวของบอสตัน และติดต่อนะคะมายังศูนย์พักพิง เพื่อที่จะรับบอสตันนั้นไปเลี้ยง แต่ทว่าทางศูนย์ก็ขอใช้เวลาอีกสักระยะ เพื่อที่จะคัดกรองหาบ้านที่ดีที่สุด ที่ทำให้พวกเขามั่นใจได้ว่าบอสตันจะไม่ถูกทำร้าย และจะไม่ถูกทอดทิ้งอีกเป็นครั้งที่สองนั่นเอง รออีกนิดนะ เจ้าบอสตัน ยังคงมีสัตว์อีกมากมายบนโลกใบนี้ ที่พวกมันไม่เคยได้สัมผัสความรักความอบอุ่น และต้องใช้ชีวิตอย่างยากลำบากมาโดยตลอด แต่พวกมันนะคะก็ยังนับว่าโชคดีกว่าสัตว์เลี้ยง ที่เคยมีเจ้านายอันเป็นที่รัก แต่พวกมันกลับถูกพวกเขาทารุณกรรม หรือทอดทิ้งมันอย่างไม่เหลือเยื่อใยสัตว์เหล่านี้ต้องพบกับบาดแผลทั้งร่างกายและจิตใจ ความบอบช้ำที่เกิดขึ้นทำให้พวกเขาหวาดระแวงและไม่ไว้ใจใคร ความรักและเวลาจะเป็นเครื่องพิสูจน์ที่จะทำให้พวกมันกลับมาเชื่อใจมนุษย์ได้อีกครั้ง เห็นแล้วสงสารจับใจจริงๆนะคะ หากว่าชื่นชอบคลิปนี้แอดก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ คลิปนี้ลาไปก่อนเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ